สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้ ก็เป็นคลิปแนวทาง นะครับสรุปผลแนวทางวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับแนวทาง ฮานอยรวมนะครับผม และเช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางต่อของวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูผลสรุปและดูแนวทางต่อนั้นเราก็มาดู คำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม <coughs> ที่เห็นอยู่นี่นะครับผมเป็นแนวทางของเมื่อวานนะครับวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขนาคราชวางรูดไว้ สาม สี่ ห้า เราก็มาเช็คกันก่อนครับผม ว่าแนวทางของตัวรูดนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ มาเช็คที่สามครับผม สามมาหนึ่งครั้ง สามเมื่อวานมาครั้งเดียวนะครับ สี่ครับ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้งนะครับ สี่มาสี่ครั้งนะครับ ห้าครับผม หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้งนะครับผม ห้าก็มาสี่ครั้ง ให้ เอฟ ซี สังเกตนะครับสังเกตตัวตัวรูดนะครับนะครับแนวทางของตัวรูดนะครับ นะครับเดินดีทุกวันนะครับ หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้านะครับ นะครับตัวรูดเมื่อวานนะครับผมมาทั้งหมดเก้าครั้งนะครับผม นะครับเก้าครั้ง นะครับ <coughs> มาดูครับผม นะครับ มาดูว่า ผลนะครับผมผลออกของ หน่วยต่างๆเป็นอย่างไรบ้างครับ เฉพาะกิจผลที่ออก ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ครับ เฉพาะกิจนะครับ ทั้งคู่เจาะและตัวรูดไม่มานะครับไม่มา กาชาดครับผมผลที่ออก หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า เจ็ด นะครับ เข้าไปที่รูดห้าล่างครับ พิเศษครับผมผลที่ออก ศูนย์ สี่ หก สาม ศูนย์ เข้าไปที่คู่เจาะคู่เน้นครับผม สามศูนย์ พิเศษล่างนะครับ เข้ารูดสามครับผมล่างครับผม นะครับ ดีใจด้วยกับนะครับผม กับ เอฟ ซี นะครับผม นะครับ มาดูฮานอยปกติครับผมผลที่ออก สี่ศูนย์สองหกแปด นะครับก็เข้าที่หกแปดล่างนะครับ ตัวเจาะนะครับนะครับ นะครับ วี พี ครับผมผลที่ออก ห้าสี่สี่ห้าศูนย์ นะครับก็ไปเข้านะครับตัวเบิ้ลสี่นะครับ ตรงนี้นะครับบน เข้ารูดสี่บนนะครับเข้ารูดสี่บนนะครับผมนะครับ ล่างออกห้าหกก็เข้ารูดห้านะครับ ฟาดเบิ้ลเบิ้ลไปสี่เบิ้ลสี่เด้งเลยนะครับผมดีใจด้วยครับผมกับนะครับ เอฟ ซี สาวกสามหน่อยนะครับผม ฮานอยสามัคคีครับผมผลที่ออก ห้าหนึ่งหกศูนย์เจ็ด ก็เข้าไปที่คู่เจาะนะครับหนึ่งหกบนนะครับผม พัฒนาครับผมผลที่ออกสี่เอ่อเจ็ดสี่ห้าเจ็ดห้า นะครับ เข้ารูดสี่ครับบน เข้ารูดห้าครับบน เข้ารูดห้าครับล่างครับผมนะครับ นะครับ เข้ารูดบนล่างเลยนะครับผม ก็สถิติก็นะครับเดินดีนะครับผม ยังใช้ได้อยู่นะครับ เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นในแต่ละวันนะครับ ทีนี้เราก็มาดูครับผมนะครับมาดูว่านะครับ นะครับ ส่วนของแยกสามหน่อยไว้เป็นอย่างไรครับผมนะครับ ตรงนี้นะครับผมแยกสามหน่อยไว้ให้ชมนะครับ นะครับวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับแนวทางสามหน่อยนะครับผม ก็ปรากฏว่าเข้าไปที่นะครับผมนะครับ หกแปด ปกตินะครับผม เข้าไปที่ ห้าหก วี นะครับผมนะครับ วี ไอ พี นะครับ ส่วนที่เห็นนะครับที่ไม่ได้ลงสีไว้นี่ครับผมมา ห้าเจ็ด กาแล้วก็มา ห้า ห้าเจ็ด พัดนะครับมา เจ็ดแปด กาแล้วก็ เจ็ดเก้า กิจนะครับผมเดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับผมนะครับ นะครับแนวทางของสามหน่อยนี้นะครับผมสถิติเดินดีมากนะครับ นะครับเดินดีมากนะครับสำหรับนะครับ แนวทางของสามหน่อยนะครับ เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาเอานะครับมาดูครับผมวันที่นะครับวันที่ ต่อไปเป็นวันที่สิบสี่นะครับวันนี้เป็นวันที่สิบสี่ นะครับผม สิบสี่มิยอนะครับผม แนวทางครับ แนวทางนะครับไม่ใช่แนวทาง นะครับหน่อยนะครับ นะครับรูดนะครับ ตรงนี้เป็นหน่อยรวมนะครับผมเป็นหน่อยรวม วางรูดไว้หก เจ็ด แปดครับผม นะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับพอดีมืดฟ้ามืดฝนมานะครับ มาดูคู่เจาะครับ สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง เก้าครับ สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้าครับ ห้า หกครับผม ห้า เจ็ด ห้า เก้า หก เจ็ด หก เก้า เจ็ด เก้าครับผม เฉพาะกิจ กาชาด พิเศษ ปกติ วี ไอ พี สามัคคี พัฒนาครับ ก็เน้นไปที่นะครับผมสองหกสองเจ็ด นะครับ สี่เจ็ดหกเจ็ด นะครับ นะครับเจ็ดเก้าเน้นไปห้าคู่ครับ เอฟ ซี นะครับ นะครับทีนี้มาดูครับผมสลับสามหน่อยนะครับสลับสามหน่อย เขียนหน้าเดียวกันนะครับประหยัดนะครับ สิบสี่นะครับผม มิยอหกแปด นะครับ นะครับ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดเก้า หกเก้า หกแปด ห้าเก้า ห้าแปด ห้าเจ็ด หกเจ็ด ห้าหกครับ นะครับ นะครับ หกกับเจ็ด เน้นไปที่เจ็ดครับ เจ็ดก็มีเจ็ดแปด เจ็ดเก้า หกเจ็ด ห้าเจ็ดครับ ครับผมก็ แนวทางก็ให้ไว้หมดแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนะครับห้าหน่อยรวมแล้วก็ นะครับแนวทางสามหน่อยนะครับผม ท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับผมโชคดี รวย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 ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ